อ๋อมือชอเปอร์สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ น้องแพทอยู่นอกบ้านนะคะ อยู่ที่สวนนั่นเองใกล้ๆกับที่นาของคุณพ่อคุณแม่เองนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรามีอะไรให้ดูค่ะทุกคนว่าคุณพ่อทำอะไร น้องแพทจะไปเก็บอะไร มีอะไรบ้างบอกเลยว่าว้าวแน่นอนนะคะบรรยากาศดีมาก โอเค ทุกคนไปกันเลย
เริ่มจากบรรยากาศระหว่างทางก่อนเลยนะคะ มาถึงมุมนี้คือที่สุดวิวทุ่งนาตรงนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ
วิว
ต้นข้าวเขียวขจีเลย ดูแล้วสบายตามากๆเลยนะคะ
ดู
ตัดภาพมาที่คุณพ่อน้องแพทกำลังตัดต้นไผ่อยู่เลยนะคะ
กำ
นี่คือคุณพ่อจะไปทำห้องน้ำนะต้นไผ่แบบนี้บ้านน้องแพทเรียกว่าหวากเกลือต้นไผ่ที่ใหญ่แล้วก็สูงมากๆแบบนี้เลยค่ะ
ต้น เป็น
จะเอาไปสร้างบ้านหรือสร้างกระท่อมได้หมดเลย
ค่ะ
ระหว่างทางเจอเห็ดหูหนูด้วย
เลย
บ้านน้องแพทเรียกว่ากือแซนาเขานิยมเอาไปยำสดกันนะคะ
ค่ะ
แต่เสียดายมีน้อย แล้วล่าสุดเราก็โดนยุงกัดจนได้
แล้ว
เป็นปกติของช่วงหน้าฝนเลยจริง
เป็น
ๆนะคะ ชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ น้องแพทมาถึงสวนแล้วเรียบร้อยไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ
ค่ะ
รีบเก็บไผ่หลึงกันเลยค่ะไผ่หลึงปีนี้คือออกเยอะมากๆทุกคนนี่คือคุณแม่หว่านไปเลยนะ
ค่ะ
แต่ผลที่ออกมาคือปังที่สุดสวยกำลังดีเลยนะคะ
ต้น
มีผักกาดด้วยผักกาดบ้านน้องแพทเรียกว่าเซอร์บาดอช่วงฤดูฝนมีแต่ของกินนะคะ
ไผ่ ช่วง
ส่วนนี้ก็คือพริกกะเหรี่ยงมาให้ตั้ง2เม็ดนะคะ
ขึ้น
และนี่ก็คือต้นกล้าของข้าวโพดจ้าน้องแพทเป็นคนหนึ่งที่ชอบฤดูฝนมากๆเลยนะคะ
ต้น น้อง
ปลูกอะไรก็ขึ้นหมดเขียวขจีสวยมากเลยนะคะ
ใบ
เก็บจนเพลินเลยค่ะ ล่าสุดได้เยอะแล้วอีหลึงส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใส่แกงนะคะ
ผัก
หรือว่าเอาไปใส่น้ำพริกดำเมนูไหนก็
ใส่
นี่ค่ะ
อร่อย
ตอนนี้เราก็ได้ไผ่เหลืองเยอะแล้วนะคะ เย็นแล้วเหมือนกันบรรยากาศดีมากทุกคนแบบ เย็นสบายเลยค่ะ เดี๋ยวน้องแพทจะขอตัวกลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ พี่ๆคนไหนอยากให้เอาผักอีหลึงไปทำเมนูอะไรหรือว่าเอาไปใส่เมนูอะไร หรืออยากให้ลองทำเมนูอะไรแนะนำมาได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแพทพาทำค่ะแค่กลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย